เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็อยู่ในรายการKITTYJUNGกันแล้วครับนะ วันนี้ผมจะมา ตีบวกครับผม2ตัวเลยมาคาริฟอร์ดกับเวนรูนี่ครับผม ก็ ไปแล้วครับผม ทีละตัวมาคาริฟอร์ดก่อนครับ มาครับผม ไม่ต้องใช้แต้มอะไรเลย3บวก2ครับผมขึ้นบวก4ชนสัก3ครั้ง1ครับผม2ครั้งครับผมอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายมา กดไปเลย มันติด มาแล้ว โอ้ ยังติดแตกอีก โอ้ผม กูคืนขอบวก2กูคืนแตก อี แล้วผมไม่เป็นไร ก็ไปต่อที่ลูนี่ครับผม เดี๋ยวลูนี่ชนสัก4ครั้งครับผมมา1ครั้ง2ครั้งครับผม บวก5 3ครั้งครับผม บวก5เนี่ยผมตีติดมา2ตัวแล้ว ลูนี่มันโหจิ๊บจิ๊บ4ครั้งครับผม แล้วเมื่อกี้ผมบอกกี่ครั้งนะ โอเคครั้งสุดท้ายมาไปติดชัวร์ มาเลย มาปุ๊บมา ติด 7K แตกว่า ขอบวก4คืนได้ไหม ฮะ ให้แค่บวกหนึ่งเหรอ เออบวกหนึ่งก็เอาวะ เฮ้ยครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ข้างล่างด้วยครับผม ก็ ช่วงนี้ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆผมก็ขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม